Give it to me like.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบอลอีกแล้วนะครับ พาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมรถกระบะรีโว่4ประตูยกสูงตัวมิดออโต้นะครับราคา 934,000 บาท ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นกระจังหน้า Rocco นะครับเป็นกระจังหน้า Mini Rocco สวยงามโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับรูปลักษณ์หน้าตานี้ก็ถือว่าหล่อเหลาบึกบึนเลยนะครับ มาพร้อมชุดแต่งนะครับที่บอลได้แถมให้กับคุณลูกค้านะครับวันนี้มีชุดแต่งหรือว่ามีออปชั่นพิเศษในรุ่นนี้ยังไงบ้างเราไปชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับในส่วนของตัวชุด ไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED ลายบีมนะครับตัวนี้ แล้วก็ชุดซุ้มล้อของ Rocco ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ชุดซุ้มล้อของ Rocco เลยนะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอก LED นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับด้วยกัน 2 จุดนะครับ เป็นกระจังหน้า Rocco สวยงามมากนะครับตัวรุ่นนี้ ข้างบนหลังคานะครับบางก็แถมชุดตกแต่งนะครับชุดตกแต่งหลังคานะครับ สีส้มให้กับคุณลูกค้านะครับ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ด้านข้างประตูนะครับ คิ้วกันศาสตร์ แล้วก็เบ้ามือจับประตูกันรอยนะครับของแท้โตโยต้าเลยนะครับตัวนี้ครับ เบ้ามือจับประตูกันรอยนะครับของแท้จากโตโยต้า ชุดตกแต่งราวหลังคาก็ของแท้โตโยต้าเหมือนกันนะครับตัวนี้สีส้มสวยงามมากใส่แล้วดูเต็มนะครับ แล้วก็ติดฝาถังน้ำมันกันรอยของแท้โตโยต้าให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สวยงามมาก วันนี้กันชนท้ายเป็นสีเทาเงานะครับสีเทานะครับสวยงามมากเป็นกันชนท้ายแบบเดียวกันกับตัว Rocco เลยนะครับ ไฟท้ายก็ LED ตัวนี้นะครับแล้วก็กล้อง ด้านหลังนะครับกล้อง ตัวนี้ก็มีผ่อนแรงให้ด้วยนะครับ เป็นผ่อนแรงฝาท้ายที่บอลแถมให้กับคุณลูกค้านะครับ เนี่ยเบาเลย บอลก็แถมกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับกล้องบันทึกด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้กับคุณลูกค้านะครับ นี่ก็จะแถมกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังให้นะครับ จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ อะไรก็มัลติฟังก์ชันนะครับระบบความปลอดภัยก็มาเต็ม สัญญาณกะ ระยะด้านหลังก็มีให้นะครับ4จุดนะครับด้านหลังด้านหน้าอีก2จุดนะครับ กุญแจรีโมทนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ 934,000 บาทเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ ปุ่ม Power Mode Eco Mode จะให้มาเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้ แอร์ก็เป็นปรับมือ เบาะภายในห้องโดยสารสีดำนะครับ ภายในห้องโดยสารจะเป็นสีดำเป็นเบาะหนังนะครับ จากโรงงานเลยเบาะปรับไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะครับ ตัวนี้ ประตูแผงประตูก็เป็นหนังสีดำ ปรับพับเก็บไฟฟ้านะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับปรับไฟฟ้าแผงประตู หนังสีดำ ก็หลักๆนะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับรุ่นนี้ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากได้ก็ติดต่อมาหาบอลได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นรถใหม่ที่เตรียมส่งมาให้กับคุณลูกค้านะครับ ราคา 934,000 เป็น4ประตูยกสูงตัวมิดออโต้นะสีขาวนะครับ ตัวนี้สีขาว สวยงามมาก สนใจยังไงก็ทักมาหาบอลได้เลยนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ลูกค้าเก่าประวัติดีโตโยต้าลิสซิ่งไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำนะใช้เงิน800บาทรับรถได้เลย พนักงานประจำอายุงาน 3 ปีขึ้นมา รายได้เป็น3เท่าค่างวดเครดิตปกติ ก็ดาวน์ 5%ไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนกันหักผ่านบัญชี ลูกค้าเก่ารถทุกรุ่น รถยนต์ทุกรุ่นนะครับ หมดงวดหรือว่ายังไม่หมดงวด ถ้ายังไม่หมดงวดผ่อนมาแล้ว 3 ปีขึ้นมาเครดิตปกติในการส่งก็ดาวน์เริ่มต้น 5%ไม่ต้องใช้คนค้ำเหมือนกัน สนใจชอบโปรแกรมแบบไหนเจ้าบ้านก็ไม่ต้องใช้นะครับ ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับเจ้าบ้านก็ไม่ต้องใช้
Give it to
เกษตรกรลูกค้าทั่วไป อาชีพทั่วไปค้าขายทั่วไปออกรถได้นะครับ ผ่านง่ายอนุมัติไวนะครับ ขอเครดิตปกตินะครับ สนใจก็ทักหาบอลได้เลย ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมวันนี้ขอจบรายงานแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ